เนี่ยเป็นประหลัดทัพ
เป็นประหลัดทัพ
นู่นอันนี้เป็นประหลัดขิก
นี่เหรอพี่ค่ะ
ประหลัดขิกประหลัดทัพเราก็เป็นแม่ทัพไง
เป็นแม่ทัพ
มีเงินเดือนเงินดาวด้วย
ได้เป็นแม่ทัพ
ถูกต้อง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ได้เป็นแม่ทัพแล้วเพื่อนสุดยอดเลยได้แต่งงานกับดวงใจแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ซึ้งเหรอ
ได้แต่งงานกับดวงใจแล้วไม่กี่วันไอ้เงี้ย ฮะ
มันคงมัน
ไอ้
โอ้โห
อะไรเนี่ย
มึงไม่ห่วงเกี๊ยวมึงเลยนะ
เก็บเลยบาสแล้วเธอะเดี๋ยวลิเกเหยียบ
ห่วงทำไมอ่ะห่วงไปกูก็ไม่ได้กินอยู่ดี
กินได้
กูสาปรุงให้มึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมจะกินไม่ได้นี่กูกินด้วย
เฮ้ยไหน เกียร์สะอาด
ถ้าเกิดมีของจะ มึงกลัวไอเนี่ย
ของใหญ่ เจโล
เชื้อโรคอ่ะ
อืม
มันจะเกาะใช่ไหมถ้าสมมติว่ามีตู้เย็นใหญ่ๆเลย
ใช่
ล่วงมาจะทับหัวมึงเนี่ยมึงหลบไหม
กูก็หลบสิ
นั่นแน่เชื้อโรคก็คิดเหมือนมึงแหละ
จริงเหรอ
เออฉันเริ่มมันหลบเลยไม่โดน
ไม่โดน
กูก็โง่ตั้งนานกูก็ไม่กล้า
อ่ะงั้นก็เก็บกินได้หมดเออ
กินนะกินให้หมดเลยเดี๋ยวมันเลอะเก็บกินไป
ตลกแดก
<laughs> นี่ เราพูดความจริงแต่ว่าต้องทำงานให้สำเร็จก่อนนะ
จริงเหรอพี่ค่ะ
จริง
เฮ้ย